เอาละครับก็สวัสดีกับคุณผู้ชมกันด้วยนะครับเรากลับมากันอีกแล้วนะครับกับ Cry of Fear part ที่ 12 แล้วนะครับ ตอนนี้เราก็กำลังติดอยู่ในป่าอยู่นะครับไม่รู้ว่าจะเจอกับตัวอะไรบ้างนะครับ ชิบหายแล้วกูไปต่อเลยนะครับ ไม่อยู่แล้ว ต้องดู ที่ต้นไม้เหรอป้ายมันเขียนบอกนะครับน่าจะอย่างนั้น โอ้โหกูตกใจนี่กูตีก่อนเลย โอ้โห หัวใจแทบจะวายตายนะเมื่อกี้ <laughs> โอ้โหมึงอีกแล้วเหรอ อะไรนักหนาวะมึงเนี่ย โหแล้วทำ damage ด้วยนะครับ ทำกูตกใจไม่พอยังทำ damage ด้วยมึงคือกูขอตีสักทีหนึ่งแล้วกันนี่หมั่นไส้มึงมานานแล้ว อะไรนักหนาวะโอ้โหเอ้ยกูจะตายเนี่ย ไม่มียาให้กูหน่อยเหรอวะโอ้โหยังตามมาไม่เลิกเลยนะมึงเนี่ย เอาไงต่อ ชิบหายแล้วมึงมาบังอะไรกูเนี่ย เดี๋ยวเราไปไม่ได้จริงเหรอ ชิบหายแล้วครับแล้วไปไม่ได้จริงด้วย เอาไงอ่ะทีเนี้ย ขอดูทางอื่นก่อนแล้วกันนะครับ โหกูยังตกใจไม่หายเลยนะเอาจริง ใครบอกผมไม่กลัวนะครับ ผมก็กลัวนะครับบางที อยู่ตก โอ้โหกูว่ากูน่าจะไม่ได้ใช้แล้วแหละไม้เนี่ยนะครับน่าได้ใช้ยาก่อนละตอนเนี้ย ขอถือยาก่อนเลย นี่ไงเจอประตูแล้วครับ โอ้โห เนียนเหมือนเนี่ยประตู ไปต่อเลยครับ ขอถือแบบดูโอก่อนแล้วกัน จะได้สว่างมากขึ้นนะครับ หวังว่ามือคงจะไม่เจออีกนะ อันนี้อะไรวะเนี่ย เสียง อะไรวะ ไม่รู้นะครับกูรีบลงไปก่อนเลยแล้วกัน เสียงอะไรก็ไม่รู้ครับ ชิบหายแล้ว ประตูเปิดได้เองด้วย โอ้เดี๋ยวนะ โอเคตกใจหมดเลยนะครับนึกว่าจะตายซะแล้วจะมีอะไรโผล่มาตรงหน้ากูเปล่าวะ ขอเอียงซ้ายก่อนได้ไหม เอียงซ้ายเดินแบบนี้ โถกดชิปก็ไม่ได้นะครับ โอ้โหขาไม่หักก็บุญแล้วเนี่ยไซมอน เสียงอะไรวะ โจ๊ะ กับดัก ไปครับ โอเค ไม่ยากตรงนี้ไม่ยากครับรอจังหวะ เออกูไม่น่าพูดเลยโถเอ้ย ผีอะไรก็ไม่รู้นะครับ ตีลังกาด้วยน่าจะผีบีบอยนะครับ ตีลังกามาแบบนี้ ทางไหนต่อวะ มียาให้กูบ้างวะเนี่ย โอ้โหสงสารไซมอนนะครับชีวิตต้องมาเจออะไรแบบนี้ บ้านก็ไม่ได้กลับ แถมยังต้องมาเจออะไรอีก ทางเมื่อกี้ก็มีประตูนะครับ แต่ไม่รู้ว่าทางนี้คือทางไหน อ้าว cutscene ครับไอ้ด็อกเตอร์นี่อีกแล้ว กำลังด้อมๆมองๆอยู่นะครับ เข้าบ้านไปแล้ว เราตามเข้าไปสิครับรออะไรล่ะ แต่กูมีแค่ไม้เนี่ยนะ จะสู้มันได้เปล่าวะ สำรวจก่อนเลยครับ แล้วเมื่อกี้เราไม่ได้ไปดูด้วยครับ โอ้โหกลับไปไม่ได้แล้วด้วย ไม่น่าเลยนะครับ รู้งี้น่าจะไปสำรวจก่อนแล้วเนี่ย เข้าบ้านมันมาแบบนี้เข้ามาแบบนี้มันน่าจะรู้แล้วแหละครับ เซฟอันนี้แล้วกัน โอเคครับ ห้องไหนไปได้บ้างวะ ห้องนี้อะ ไม่ได้ครับล็อกจากด้านใน เสียงอะไรวะฟ้าผ่าใช่ไหม โอ้โหทางแบบห้องแบบเยอะมาก ชิบหายแล้วกูจะรอดปะเนี่ย เอาไงต่อดีห้องเยอะมาก ทำไงได้ครับลุยต่อสิครับ ลุยต่อไม่รอ โอ้โห มันล็อกอยู่ครับเข้าไม่ได้ ห้องนี้ก็เข้าไม่ได้ครับ เข้าไม่ได้สักห้องเลยปะเนี่ย ห้องนี้อ่ะห้องนี้เข้าได้ครับ สำรวจไม่ครบไม่เป็นไรครับ ขอแค่มีทางไปต่อ ตรงนี้คืออะไรวะ เอ้าเข้าได้ ต้องมีของให้กูบ้างแหละนะครับ เอ้าชิบหายแล้ว นึกว่าจะเป็นห้องนิดเดียว มาโผล่ตรงนี้เลยเหรอ ห้องอะไรวะเนี่ยไม่ได้ล็อกด้วย โอ้โอ เจอไฟฉายครับ drop เลยแล้วกัน ไฟฉายน่าจะดีกว่าครับ อะไรวะเนี่ย โอเคครับ น่าจะต้อง อะไรวะ ทำให้มันเท่ากันเหรอ เยี่ยมครับ พังทลายแลบของไอ้ด็อกเตอร์นี่เหรอ ทำลายแลบของด็อกเตอร์หรือเปล่าวะ ไม่แน่ใจเหมือนกัน หรือว่า เปิดไฟให้มันติดนะครับ โอ้โหไอ้ด็อกเตอร์แลบมึงก็ใหญ่เหมือนกันนะเนี่ย โอ้ตัวมึงอีกแล้ว กูหนีก่อนเลย ไม่มีของด้วย ชิบหายแล้วไง เกลียดไอ้ผีเมื่อกี้มากเลยนะครับ โอเค พร้อมลุยละทีเนี้ย โอ้โหปึ้ง มึงอีกแล้วเหรอผีไอ้ผีมีด ขอมีดหน่อยได้ไหม ไม่สมจริงเลยนะครับโอ้โหเอามีดจากผีมาไม่ได้ ทางไหนต่อวะเนี่ยกูงงไปหมดแล้ว ห้องนี้เหรอไม่ใช่ ตรงนี้คือทางเข้าครับกูเซฟก่อนเลยครับ ไปทางนี้ก่อนแล้วกัน มีของไหม ไม่มีของเลยเหรอวะ ดูจากด้านในก่อน แต่ดูรวมๆแล้วมีเสน่ห์ ไม่ใช่แล้วนะครับ ดูแล้วไม่น่าจะมีของอะไรแล้ว แล้วกูไปทางไหนต่อได้บ้างวะ ตรงนี้ดูแล้วครับ ชั้นใต้ดินก็ดูแล้วชั้นบนไงครับ อ้าวเจอแมกกาซีนนะครับเยี่ยม อย่าบอกนะว่าไอ้ด็อกเตอร์มันเอากระเป๋าเราไปอ่ะ เยี่ยมครับเจอ มอร์ฟีนแล้ว ทางมันสลับซับซ้อนซะเหลือเกิน มีของให้เราเก็บอีกไหม ไม่ได้แล้วครับงั้นขึ้นบนเลยแล้วกัน น่าจะไม่มีอะไรละตรงเนี้ย มึงอีกแล้วชิบหายแล้ว ต้องหลอกล่อมันมาครับถ้างั้น โอเคครับ สับขาหลอกเอ้าเจอกับไอ้ด็อกเตอร์ก่อน
Come over here. I want to talk.
ฉันมีอะไรจะคุยด้วย
What the fuck do you want?
ทำบ้าอะไรอยู่วะนี่มึงบ้าแล้วไงวะเนี่ย
Closer.
ออกไปซะ
I'm close enough.
ฉันออกไปแน่
I can't.
ออกไป
There's a big fucking head in the way.
เออฉัน ทำแน่แต่เรื่องบ้าเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้น ฉันบอกให้แกออกไปไงล่ะ
How?
ยังไง
Gun.
ฉันต้องการปืน
You got a gun! The subway. The guy you shot, remember?
I want a new gun.
ฉันต้องการปืนใหม่
Just open the gate, will you?
เอาล่ะฟังนะมึงเปิด
I'm tired of all this.
ประตูต อนนี้กูเหนื่อยมาก
There's a new gun.
ไม่มีทางอ่ะ นอกจากที่แกจะเอาปืนมาให้ฉัน เดี๋ยวนี้
I am. If I do,
เออฉันจะเอามันมาให้
will you open the gate for me?
แต่ต้องเปิดประตูให้กูนะ
I have the key right here.
ก็ได้ โอเค
Fine.
งั้นก็ได้วะกูฟาดมึงก่อนเลยฟาดมึงก่อนเลยได้ไหม เอ้า เก็บ magazine มาแล้วครับโอเค นี่เราลืมระบบไปนะครับ กูนึกว่าเก็บ magazine มาทำไม magazine หาย จริงๆแล้วมันไม่นับ magazine นะครับ นี่กูจะหาปืนมาให้มึงได้ไงวะไอ้ด็อกเตอร์ นี่แลบมึงไม่ใช่หรอ แลบมึงไม่งั้นก็เป็นแหล่งทดลองของมึงไม่ใช่หรอวะ ทำไมมึงไม่หาเองอะ โอ้ยด็อกเตอร์มึงบ้าปะเนี่ย แต่มันก็น่าจะบ้าจริงนะครับ แล้วให้กูหาเนี่ยนะ โอ้โหเมื่อไหร่กูจะหาเจอวะ ห้องมันทะลุกันด้วยยิ่งงงไปใหญ่เลยนะครับ มึงอีกละ กูลงล่างก็ได้วะโอ้โหโอ้ชิบหายละไอ้ ขวาน โอ้โหมอนใหม่ครับ ผีตัวใหม่ ผีขวานซิ่ง ไอเสียงนี่มันก็ตามหลอกหลอนกูอยู่ได้ ไม่ได้มาทุยไม่ได้มาแค่เสียงด้วย มาเป็นตัวเลยนะครับ เมื่อกี้เหมือนเห็นอะไรแดงๆอ๋อไม่ใช่ ตกใจนึกว่ามอนนะครับ ไงต่อทีเนี้ย กูงงทางหมดแล้วเนี่ย ด็อกเตอร์ มึงเอาปืนไปเก็บไว้ไหนวะ กูหาไม่เจอนะเว้ย กูจะหาเจอได้ไงวะโอ้โห ห้องมีไม่รู้กี่ห้อง เจอแต่แม็กไม่เจอปืนเลยเนี่ยกูขอฟาดมึงหน่อยแล้วกันหมั่นไส้ นี่เป็นไงเล่า มีแค่ไม้ก็เอาชนะได้ครับ สบู่เต็มไปหมดเลยครับ ตรงนี้น่าจะไม่มีอะไรแล้วมั้ง เอ้านี่ไงเจอปืนแล้วครับ เจอปืนแล้วกู drop เลยแล้วกัน กู drop ทิ้งเลยครับ อะไรวะ เดี๋ยวมึง ตามมาตอนไหนวะ ชิบหายละมันคนละปืนละกระบอกเหรอคนละกระบอกหรือเปล่าวะ เก็บแม็กมาตั้งเยอะ ไม่เจออะไรเลย ชิบหายแล้วกูจะเอาอะไรสู้วะ ออกไปก่อนแล้วกัน ปืนไม่มีแม็กครับมันทำอะไรเราไม่ได้ ชิบหายละเดี๋ยว โอ้โห มึง มากันเพียบเลย เอาไงดีวะ ฉีดยาก่อนแล้วกัน ตายกันยัง โอ้โหยังอีกเหรอ โอเคตายแล้วครับ เยี่ยม ไปช่อง2แล้วก็ เอาไงดีวะ ให้กูทิ้งปืนเหรอ เอาไงดีวะ ทิ้งยาแล้วกัน โอเคครับรีโหลดเลย แล้วก็เก็บแมกกาซีนมาด้วยครับ อ้าวปืนคนละกระบอกวะ drop มาครับ เยี่ยม ได้ปืนที่คุ้นเคยนะครับ โอเค ตั้งไว้ครับกันไว้ มาเก็บกระสุนมาครับ มีห้องไปต่อไหมไปต่อไม่ได้ครับ จำได้ว่ามีอีกตัวหนึ่ง ชิปหายแล้ว เอาไงดีวะ ป่าไปเลยกัน วิ่งครับ ไม่อยู่รอแล้ว อยู่รอก็บ้าแล้วนะครับ กลับไปหาไอ้ด็อกเตอร์ได้ยังวะ save ก่อนเลยแล้วกัน ผมตัดสินใจดีแล้วครับผมเลือก ทิ้งปืนลูกซองแล้วก็เอาปืน ใหม่มาให้ด็อกเตอร์ดีกว่านะครับ แล้วเราก็จะได้ไฟฉายด้วยไง เยี่ยมครับ ว่าแต่ไอ้ด็อกเตอร์มันอยู่ไหนหรอวะ นี่ไงไอ้ด็อกเตอร์ มึง จะหักหลังกูปะเนี่ย
Here.
นี่
There's no ammo in it though.
แต่มันไม่มีกระสุนนะ อย่างน้อยมันก็ไม่มีกระสุนนะครับ เอาล่ะทีนี้เอากุญแจมาให้ฉัน
Right.
ขอบคุณมากนะไซมอน ไม่คิดว่าจะทำดีขนาดนี้
Here.
มันให้กุญแจเราจริงครับโอ้โห
Crazy
ไอ้บ้านี่
Kill you!
กูจะฆ่ามึง โอ้ยเวรที่มึงหักหลังกูเหรอ ได้เดี๋ยวเจอกันครับอย่างน้อยกูก็ได้กุญแจมาวะ ใช่ครับโอเค เดี๋ยวเจอกันครับเดี๋ยวเจอกัน เดี๋ยวรู้เรื่องเลยครับไอ้ด็อกเตอร์ โทรศัพท์เอามาทำอะไรได้วะโทรหา911นะครับ911ติดให้เหรอวะ ติดให้นี่ฮาเลยเนี่ย เอ้า ติดครับแต่โดนตัดสาย ไอ้นี่คือให้ดูอะไรวะเนี่ย ให้ดูอะไรก็ไม่รู้ครับ ตรงนี้เราไปได้ไหม ไม่ได้วะไอ้ด็อกเตอร์มันล็อกไว้ กลับไปทางเดิมครับ ชิบหายแล้วไม่กล้าใช้ปืนเลย โอ้จดโอ้โหมึงอีกแล้วเหรอ มึงอีกแล้วมึงอีกแล้วนี่เป็นไง อยากมีเหลืองเหรอ เอาไงต่อทีเนี้ย น่าจะต้องหาห้องนะครับ โอเคกลับไป save ก่อนเลย ห้อง save อยู่ตรงไหนวะ นี่ไง save ก่อน โอ้โหคิดแล้วมันเจ็บใจด็อกเตอร์มึงหักหลังกู ประตูนี้เปล่าวะ ไม่ใช่วะ โอเคหาประตูแล้วกัน ชั้นล่างน่าจะไม่มีอะไรแล้ว ไม่ได้ครับ ห้องนี้ก็น่าจะไม่ได้เหมือนกัน เสียงอะไรวะ เสียงไอ้ผีแน่ๆเลยครับ ตรงนี้ใช่เปล่าวะ โอ้โหหลังจากหาอยู่นาน มียาให้เก็บไหมเนี่ย เยี่ยมครับมียาให้เก็บ กูใช้ก่อนเลย ชิบหายละ ประตูปิดเองด้วยเอาไงต่อดีวะ เสียงใครร้องไห้วะ อะไรอ่ะ เราได้รูปภาพ หรือเปล่า ไม่รู้เหมือนกัน ชิบหายแล้วเอาไงต่อดีกับมึงเนี่ย เดี๋ยวพูดติดอะไรวะ ไม่มีอาวุธด้วย เดี๋ยวยังไม่ตายอีกเหรอ โอ้โหเวรแล้วไง ปืนมันก็มีแม็กนี่หว่าทำไมกูไม่ใช้ตั้งแต่แรกวะ มึงอีกแล้ว โอเค ออกมาจากตรงนี้ครับ แล้วก็ลงไปข้างล่าง เอ้า ลงดีๆก็ไม่ได้ นี่ไงเจอแล้ว อะไรมึงอยู่ทุกที่แล้วนะมึงอ่ะ ชิบหายแล้วไง โอเค drop ก่อนแล้วกัน drop combine ครับ เยี่ยม แจ๋วเลย เดี๋ยวเนี้ยขอยาหน่อยได้ไหมขอยาหน่อยได้ไหม ไม่มียาแล้ว ประตูไปไม่ได้ครับโอเคอีกทางหนึ่ง ตรงนี้คือทางไหนวะ ประตู unlock เรียบร้อย ตรงนี้ไปไม่ได้ครับโอเค กลับมาตรงจุด saveก่อน ขึ้นไปชั้นบนก่อนเลย หวังว่าคงจะไม่เจอกับ ไอ้ผีตัวเมื่อกี้นะ ตรงนี้ไปได้ยังวะ ตรงนี้คืออะไรวะกูไม่รู้จริงๆ stone plate ครับ ใช้ก็ไม่ได้ด้วย โอเค เรารู้แล้ว มันเป็น เลขภาษาอะไรก็ไม่รู้นะครับ แต่ผมก็พอจะเข้าใจอยู่ น่าจะประมาณ 5 1 1 7 3 9 7 9 เปล่าวะ เยี่ยม ใช่จริงด้วย โอ้โห เรานี่มันก็สุดยอดเหมือนกันเนี่ย ว่าแต่ อะไรวะน่ะ 7749 ชิบหายแล้วกูขอส่องทันปะวะ 7749 อยู่ไหนวะ เยี่ยมครับ 7749 ไอหมอนี่มันบอกเราแล้ว แล้วก็ต้องโทรต่อ ยังไงอะ อ๋อ เข้าใจละ คีย์แพดครับ เยี่ยม 7749 โอเค ต้องไว้ในหัวเลย 7749 นะครับ เมื่อไหร่มึงจะลงมาสักทีเนี่ยกูถามจริง ชิบหายแล้วมัน โอ้โห ลูกมันถือมีดนี่หว่า กูเพิ่งสังเกต วิ่งสวนไป โอเค น่าจะได้อยู่ ไปต่อ ไซมอน อย่าเพิ่งยอมแพ้ 7749 เยี่ยม กูไปละ เก็บปืน เก็บแมกกาซีนมาก่อนเลย เราจะได้สู้กับไอ้ด็อกเตอร์นะครับ มันอยู่ไหนวะ
There you are.
นี่ไง
You're dead.
เจอมึงแล้วไอ้ด็อก
You're so fucking dead.
เตอร์ กูจะฆ่ามึง โอ้โห ยิงกูก่อนเลยเหรอ อยู่ไหนวะ กูแอบยิงมึงได้นะเว้ยด็อกเตอร์ อะไร อะไร แอบยิงตรงนี้แล้วกัน เอ้า หนีไปไหนวะ มียาให้เก็บด้วยครับ เยี่ยม อยู่ไหนวะมึง ไอ้ด็อกเตอร์ จะหลบซ่อนอะไรนักหนา มึงจะหลบอะไรนักหนาเล่า กูก็หลบเพื่อน อ่ะ มึงก็หลบ กูก็หลบ แบ่งปันกันหลบครับ ยังไง มึงกับกูต้องตายกันข้างหนึ่งแล้ววันเนี้ย หายไปไหนวะ เดี๋ยว โอ้โห มึงมีลูกน้องมาช่วยเหรอ โอ้โห มันมีสมุนครับ ไอ้ด็อกเตอร์ มันมีสมุน ไอ้ด็อกเตอร์ เดี๋ยวมึงเจอกู ขอถอยไปตั้งหลักก่อนแล้วกันนะครับ กูโกงไปไงล่ะ เป็นไงเล่า <coughs> ไอ้ด็อกเตอร์มันฉลาดน้อยนะครับ มัน ไม่มีแผนแบบเราครับ มันหายไปไหนแล้ววะ อยู่ไหนของมันวะเนี่ย อ้าว หายไปเลย เอานี่ไง เจอแล้ว มึงหลบได้ไม่นานหรอกด็อกเตอร์ กูบอกเลย มึงหลบได้ไม่นานหรอกครับ อยู่ไหนแล้ววะ อะไร อยากมีปัญหา อยากมีเหลืองไง กูกด R อีกแล้ว เผลอกด อะไรนักหนาของมึงวะด็อกเตอร์ เดี๋ยวขอหลบก่อนแป๊บนึง ขอหลบไปปั๊มยาก่อน เยี่ยม นี่มึงไม่ได้เปรียบกูเลยเนี่ยด็อกเตอร์ มึงทำกูมีแผลเนี่ย อยู่ไหนกันวะ หายไปไหนด็อกเตอร์ มึงโผล่มาให้กูยิง โผล่มาให้กูยิงซะ อะไร เราแอบตรงมุมนี้ได้ครับ หายไปไหนแล้ววะ อย่าคิดว่ากูไม่เห็นด็อกเตอร์ แอบมุมนี้ต่อ นี่ไง มันก็ยิงได้เหมือนกันว่ะ เอาชัวร์ก่อนแล้วกัน ตอนเนี้ย อุ้ย มันมีลูกน้อง นี่ยิงหัวระเบิด ไป เก็บแมกกาซีนมาก่อน ใช้ยาครับ โอเค เลือดเราน้อยครับ เราแอบเสียเปรียบนิดนึง แต่มันใกล้แล้ว ใกล้จะตายแล้วไอ้ด็อกเตอร์ มึงเนี่ย อย่าหลบหนีไปเล่า อะไรวะ
Simon, the pills by itself won't make you feel better.
feedback ครับ ไซมอนต้องรับยาไป
More than that.
รักษาตัวเองนะ
I recommend that you try a new modern treatment called
อ๋อ คือไซมอนเป็นคนไข้ของไอ้ด็อกเตอร์คนนี้เหรอ
That? Well, it's a set of exercises.
โอเคฟังไปเรื่อยๆครับ
A way to forget the past, all the bad memories and anxiety you have.
เดี๋ยวความทรงจำก็จะกลับมา
I don't know. Why?
ฉันไม่รู้ว่าทำไม
All right. I just wanted to find out,
เอาละ ยังไงก็
because I want you to try out something.
หาทางออกเองแล้วกัน
I want you to write a book about how you feel.
หรือเปล่าวะ
Do you think you can do that? I guess so. I can try.
โอเค ฉันจะพยายามแล้วกัน เหมือนไอ้ด็อกเตอร์มันพยายามรักษาไซมอนหรือเปล่า นี่กระทืบ มึงจะใส่หน้ากากอะไรนักหนาฮะ เมื่อกี้มึงยิงกูนะครับ ใครจะไปยอมวะนะ นี่ด็อกเตอร์ อย่างมึงต้องเจอกับกูนะครับ ไม่เอาก็ได้นะครับ ปืนใหม่มันเนี่ย เอาละครับคุณผู้ชมยังไงก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับสำหรับ part ที่ 12 ไปเจอกัน part หน้าสำหรับ part นี้